ถ้าเราไม่ผ่านสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราอยากได้อะไรก่อนเราก็พยายามปักหมุดมันเยอะๆ อย่าหลงประเด็นเหมือนผม ผมหลงประเด็นปักหมุดตั้งนานปักหมุดคลิปสั้นเพื่อนเราเห็นโอ้ทำไมคลิปนี้คนยอดวิวเยอะนะคนทักเยอะแบบนี้เขาพยายามปรับเป็นคลิปใหม่โดยลิปโดยลบคลิปเก่าออกก่อนนะครับท่านจะไปเพิ่มเป็นโฆษณา stream ยังไม่ผ่านคลิปสั้น ไม่ผ่านคลิปสั้นนะ แต่ผมปักหมุดคลิปสั้น <laughs> ไม่ทำก็ได้แต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไม คลิปของเราหรือเพจโปรไฟล์ของเรานะครับทำให้เกิดรายได้ของเราได้เหรียญเราวิ่งเราต้องปักหมุดที่ถูกด้วยนะครับอย่าปักหมุดไปมั่วไปเรื่อยนะครับก็ก็วันนี้ก็นำความรู้เล็กๆเกร็ดเล็กๆก็คือในเรื่องของปักหมุดเนี่ยต้องปักหมุดที่ถูกซึ่งที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าผ่านการสร้างรายได้ นะครับจากไอ้ โฆษณา stream เนาะนิดเดียวอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะทักบ้างไม่ทักบ้างก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปักหมุดนี้ก็ช่วยได้อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คลิปเราน่าสนใจแล้วก็ นะครับการปักหมุดก็เป็น สิ่งที่สำคัญและอีกอันหนึ่งไม่รู้เลยประมาณนี้ครับก็ลองฟังดูฟังให้จบแล้วท่านนำไปทำเลยนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเราอาจจะขาดการมองตัวเราเองว่าเราก็ไม่ได้เคย ไม่ทำก็ได้แต่ว่ามันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไม คลิปของเราหรือเพจโปรไฟล์ของเรานะครับทำรายได้ นะครับเปิดโหมดสร้างรายได้นะครับซึ่งบางท่านก็อยู่ในช่วงของการกำลังสะสมนาทีเนาะเพื่อผ่านผ่านการตั้งเปลี่ยนแปลงตลอดบางครั้งคลิปบางคลิปการปักหมุดไว้นานนะครับอาจจะทำให้ยอดวิวไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้มีมีคลิปใหม่ที่ยอดวิวขึ้นท่านก็ลอง หรือยอดวิวเยอะๆครับ สำคัญตรงนี้นะยอดวิวของเราเอ้ยคลิปของเรานะครับแล้วท่านก็ไปปักหมุดเลย เขาให้ปักได้สามอันให้ความสำคัญสนใจในคลิปที่เราทำได้ดี นะครับหรือปักหมุดผิดประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นนะผมอยากแนะนำว่าท่านต้องย้อนมาคลิปของเราบางครั้งเราไปชมคลิปเพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะ ก็เห็นเพื่อนมียอดวิวเยอะแยะเนาะ ก็แอบอิจฉานิดๆนะแล้วทำไมเราไม่ได้บ้างให้ความสำคัญสนใจในคลิปที่เราทำได้ดี นะครับหรือปักหมุดผิดประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นนะผมอยากแนะนำว่าท่านต้องย้อนมาเดียวอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะทักบ้างไม่ทักบ้างก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปักหมุดนี้ก็ช่วยได้อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คลิปเราน่าสนใจแล้วก็ มันคนละทางกันเลยครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูด้วยว่า เราเปิดโหมดสร้างรายได้ตรงนี้เราผ่านการสร้างรายได้อะไรก็พยายามปักหมุดตรงนั้นหรือ ซึ่ง วิวเยอะเนาะ คลิปยาววิวไม่เยอะ จริงๆเดียวอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะทักบ้างไม่ทักบ้างก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปักหมุดนี้ก็ช่วยได้อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คลิปเราน่าสนใจแล้วก็ไม่ถึงไม่ปังสักทีซึ่งการปักหมุดก็ช่วยตรงนี้ได้พอ เอ ไอ ดันส่วนหนึ่งแล้วเราก็ช่วยให้เพื่อนเขาของเราดันด้วยมันก็จะทำให้คลิปของเราน่าสนใจขึ้นคือประโยชน์ของการปักหมุดเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ไม่เคยทำหรือทำปักหมุดแล้ว ท่านต้องเข้าไปเช็คเป็นประจำว่าเพราะคลิปมันจะมีการเปลี่ยนจากประสบการณ์ของผมที่เจอจริงๆนะตอนนี้ผมก็ปรับใหม่ก็พยายามปักหมุดคลิปยาวให้มากขึ้นนะครับก็จะทำให้น่าสนใจมากขึ้นเนาะก็ถ้าเราไม่ผ่านสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราอยากได้อะไรก่อนเราก็พยายามปักหมุดมันเยอะๆอย่าหลงประเด็นเหมือนผม เนี่ยผมหลงประเด็นปักหมุดตั้งนานปักหมุดคลิปสั้น มันคนละทางกันเลยครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูด้วยว่า เราเปิดโหมดสร้างรายได้ตรงนี้เราผ่านการสร้างรายได้อะไรก็พยายามปักหมุดตรงนั้นหรือครับเป็นนั้นที่สดชื่นนะครับคลิปจะทำอะไรก็พยายามทำนะครับวันนี้ก็นำสิ่งดีๆมาให้กับหลายๆท่านนะครับที่เปิดโหมดสร้างให้เกิดรายได้ของเราไปเหรียญเราวิ่งเราต้องปักหมุดที่ถูกด้วยนะครับอย่าปักหมุดไปมั่วไปเรื่อยนะครับก็ก็วันนี้ก็นำความรู้เล็กๆเล็กๆมันคนละทางกันเลยครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูด้วยว่า เราเปิดโหมดสร้างรายได้ตรงนี้เราผ่านการสร้างรายได้อะไรก็พยายามปักหมุดตรงนั้นหรือนิดเดียวอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะทักบ้างไม่ทักบ้างก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปักหมุดนี้ก็ช่วยได้อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คลิปเราน่าสนใจแล้วก็ท่านก็เข้าไปที่คลิปของท่านเองอะไรครับคลิปที่ยอดวิวเยอะๆหรือคอมเมนต์เยอะๆมันจะมีจุดสามจุดอยู่มุมขวาบนใช่ไหมท่านจะไปคลิกที่มุมขวาบนนะครับแล้วก็ปักหมุดจะทักตามเป็นกระแสเป็นกระแสตรงนี้เพราะฉะนั้นก็การปักหมุดก็จะช่วยให้คลิปเราน่าสนใจแล้วก็เพื่อนเห็นอันดับแรกแล้วก็ทำให้ใช่ไหมว่าวิวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จะปังไหมมันก็ต้องปังความสำเร็จก็จะไวขึ้นอันนี้คือความสำคัญของการปักหมุด นะหากว่าเราไม่ทำได้ไหมได้ที่ช่วยเพิ่มยอดวิวมากขึ้นจากที่ เอ ไอ ดันแล้วเพื่อนๆเราที่เข้ามาชมก็จะช่วยกันดันอีกสุดท้ายคลิปของเราก็เป็นคลิปปังหลักแสนหลักล้านขึ้นมาได้ ครับนี่คือค่าแต่บางท่านก็ผ่านการสร้างรายได้แล้ว ซึ่งประเด็นที่ผมอยากจะคุยนี้บางท่านอาจจะรู้แล้วบางท่านอาจจะ รู้แต่ลืมบางท่านก็คือในเรื่องของปักหมุดเนี่ยต้องปักหมุดที่ถูกซึ่งที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าผ่านการสร้างรายได้นะครับจากไอ้ โฆษณาสตรีมเนาะคลิป นะซึ่งการปักหมุดคลิปบางคนก็รู้อ๋อรู้แล้วแต่ฟังให้จบนะครับว่ามันสำคัญอย่างไรการปักหมุดคลิปก็คือเราต้องไป ดูผมสวัสดีครับ สร้างรายได้ นะครับเปิดโหมดสร้างรายได้นะครับซึ่งบางท่านก็อยู่ในช่วงของการกำลังสะสมนาทีเนาะเพื่อผ่านผ่านการตั้งนี้ใช่ไหมก็วิวไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จะปังไหมมันก็ต้องปังความสำเร็จก็จะไวขึ้นอันนี้คือความสำคัญของการปักหมุด นะหากว่าเราไม่ทำได้ไหมได้กับคลิปของเราบางครั้งเราไปชมคลิปเพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะ ก็เห็นเพื่อนมียอดวิวเยอะแยะเนาะก็แอบอิจฉานิดๆนะแล้วทำไมเราไม่ได้บ้างแต่ว่าใครจะรู้ว่าคลิปไหนดีไม่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่ทำใช่ไหมเราก็มันก็จะเป็นคลิปอันใหม่ๆก็อยู่ข้างบนตลอดเวลาเพื่อนเข้ามาชมมาครั้งโอ๊ยน้อยเดียวนี้ให้ความสำคัญสนใจ ในคลิปที่เราทำได้ดี นะครับหรือปักหมุดผิดประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นนะผมอยากแนะนำว่าท่านต้องย้อนมา ซึ่ง วิวเยอะเนาะ คลิปยาววิวไม่เยอะ จริงๆเดียวอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะทักบ้างไม่ทักบ้างก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปักหมุดนี้ก็ช่วยได้อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คลิปเราน่าสนใจแล้วก็ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็ยังไม่ผ่านคลิปสั้น เพราะฉะนั้นการปักหมุดก็เลือกให้ถูกที่ด้วย อย่าปักหมุดสเปะสปะ ต้องดูด้วยว่าไอ้อะไรที่มันจะกวาดทุกท่านนะครับที่ ที่บางครั้งก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบางครั้งก็ลืมผมก็เหมือนกันนะทุกวันนี้พยายามนะครับว่าทำทันที นะครับนั่นก็คือเรื่องของการปักหมุดมาทบทวนว่าคลิปของเรามันมีคลิปไหนบ้างที่ยอดวิวเยอะๆหรือ เอ ไอ ดันนะครับ สำคัญก็คือคอมเมนต์เยอะๆท่านลองไปดูอันไหนที่คอมเมนต์เยอะๆครับผมสวัสดีครับ แต่ว่าใครจะรู้ว่าคลิปไหนดีไม่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่ทำใช่ไหมเราก็มันก็จะเป็นคลิปอันใหม่ๆก็อยู่ข้างบนตลอดเวลาเพื่อนเข้ามาชมมาครั้งโอ๊ยน้อยเดียวนี้ ซึ่ง วิวเยอะเนาะ คลิปยาววิวไม่เยอะ จริงๆก็คือในเรื่องของปักหมุดเนี่ยต้องปักหมุดให้ถูกซึ่งที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าผ่านการสร้างรายได้นะครับจากไอ้ โฆษณา stream เนาะพยายามปรับเป็นคลิปใหม่โดยลิปโดยลบคลิปเก่าออกก่อนนะครับท่านจะไปเพิ่มเป็นไม่รู้เลยประมาณนี้ครับก็ลองฟังดูฟังให้จบแล้วท่านนำไปทำเลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ผ่านคลิปสั้น เพราะฉะนั้นการปักหมุดก็เลือกให้ถูกที่ด้วย อย่าปักหมุดสเปะสปะ ต้องดูด้วยว่าไอ้อะไรที่มันจะสร้างรายได้ นะครับเปิดโหมดสร้างรายได้นะครับซึ่งบางท่านก็อยู่ในช่วงของการกำลังสะสมนาทีเนาะเพื่อผ่านผ่านการตั้งเขาเข้ามาชมโปรไฟล์หรือเพจเราอะนะเขาก็จะเห็นคลิปของเราตรงนี้ที่เราโปรโมทอันดับแรกเลย ผลที่ตามมาก็คือเมื่อเขาชมเขาก็จะทักทายคอมเมนต์คลิป นะซึ่งการโปรโมทคลิปบางคนก็รู้อ๋อรู้แล้วแต่ฟังให้จบนะครับว่ามันสำคัญอย่างไรการโปรโมทคลิปก็คือเราต้องไป ดูเพื่อนเราเห็นโอ้ทำไมคลิปนี้คนยอดวิวเยอะนะคนทักเยอะแบบนี้เขาไป หรือยอดวิวเยอะๆครับ สำคัญตรงนี้นะยอดวิวของเราเอ้ยคลิปของเรานะครับแล้วท่านก็ไปปักหมุดเลย เขาให้ปักได้สามอันคือประโยชน์ของการปักหมุดเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ไม่เคยทำหรือทำปักหมุดแล้ว ท่านต้องเข้าไปเช็คเป็นประจำว่าเพราะคลิปมันจะมีการเปลี่ยนค่าแต่บางท่านก็ผ่านการสร้างรายได้แล้ว ซึ่งประเด็นที่ผมอยากจะคุยนี้บางท่านอาจจะรู้แล้วบางท่านอาจจะ รู้แต่ลืมบางท่านโฆษณาสตรีม ยังไม่ผ่านคลิปสั้น ไม่ผ่านคลิปสั้นนะ แต่ผมปักหมุดคลิปสั้น พยายามปรับเป็นคลิปใหม่โดยลิปโดยลบคลิปเก่าออกก่อนนะครับท่านจะไปเพิ่มเป็นไอ้ปักหมุดอันดับสี่มันจับไม่ได้นะเพราะว่าเขาให้โควต้าแค่สามอันในการที่การปักหมุดที่อยู่อันดับหนึ่งของโปรไฟล์หรือของเพจเราท่านต้องไปคลิกลบตัวที่เปลี่ยนแปลงตลอดบางครั้งคลิปบางคลิปการปักหมุดไว้นานนะครับอาจจะทำให้ยอดวิวไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้มีมีคลิปใหม่ที่ยอดวิวขึ้นท่านก็ลองอ่าพยายามนี้ก็ยังไม่ผ่านคลิปสั้น เพราะฉะนั้นการปักหมุดก็เลือกให้ถูกที่ด้วย อย่าปักหมุดสเปะสปะ ต้องดูด้วยว่าไออะไรที่มันจะ ครับสวัสดีครับทักทายยามเช้าครับก็มีความสุขนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่สดชื่นนะซึ่งส่วนหนึ่งเราอาจจะขาดการมองตัวเราเองว่าเราก็ไม่ได้เคยนิดเดียวอะไรประมาณนี้คือเขาอาจจะทักบ้างไม่ทักบ้างก็ได้